เล่นเกม 2 คนก็ได้อยู่นะถ้าเกิดว่ามันเป็น Samsung Galaxy Z Fold เนี่ย เราเล่น 2 จอก็ไม่แย่นะทุกคน ฟีเจอร์ Multitasking ก็เลิศอยู่นะ แบ่งหน้าจอได้แบบฉ่ำๆเลยอะแต่ว่า iPhone ยังทำไม่ได้นี่สิ อุ๊ย ใช้งาน drag and drop ข้ามจอได้ด้วยอะอันนี้ก็ดูสะดวกสบายแล้วก็ง่ายดีเหมือนกันนะ แรนี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูหน้าตาของ Try Galaxy กันก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่บน iPhone 14 Plus นะคะ หน้าจอ 6.7 นิ้ว ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้เลยอะเป็นหน้าตาของ One UI ที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็จะมีเมนูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องติดตั้ง Try Galaxy ลงมาบน iPhone ของเราก่อนนะคะ โดยให้เข้ามาที่เว็บไซต์ trygalaxy.com นะคะ หรือว่าเดี๋ยวนุ้งนิกจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็กดลิงก์แล้วเราก็จะมาเจอกับหน้านี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมีtutorial บอกเรานั่นแหละ แต่วิธีการก็คือนี่ให้กดเครื่องหมายแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้ add to home screen นะคะ เราจะเพิ่มไปยังหน้าจอ home ของเรา แล้วก็กด add ได้เลย แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยค่ะ อาจจะต้องรอเขาดาวน์โหลดนิดนึงนะคะ เขาก็จะบอกว่า Welcome ยินดีต้อนรับนะคะ สู่การสัมผัสประสบการณ์ Samsung Galaxy นะคะ แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆ เห็นหน้าตาไหมคะ อันนี้เขาจะมีtutorial ให้เรานิดนึงนะคะ บอกว่าเราสามารถเลื่อนไปทางไหนได้บ้าง ไอคอนนี้คืออะไรนะคะ ก็คือสามารถเล่นได้แทบทุกอันเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด got it นะคะ นี่เราก็จะสามารถเล่นได้ ซึ่งมันก็จะมีให้เราเล่นอยู่ มีหน้าแรกตรงนี้ ก็จะมีหน้านี้นะคะ แล้วก็ถ้าปัดขึ้นไปก็จะมีหน้ารวมแอปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนแบบ pop up ขึ้นมาให้ด้วยนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราสามารถเปลี่ยนธีมได้นะ อันนี้อาจจะเป็นธีมพื้นฐานใช่ไหม เราสามารถเข้าไปที่ Galaxy Theme ตรงเนี้ย เพื่อเปลี่ยนธีมได้ นี่เราจะเลือกใช้เป็นธีมอันนี้นะคะ แล้วรอเขาดาวน์โหลดแป๊บนึง นี่เขาก็จะเปลี่ยนธีมให้เราเลย เขาก็จะพยายามจำลองการใช้งานแอปต่างๆ ให้นะคะ เนี่ยเมนูการตั้งค่าเนี่ยมันก็จะไปเหมือนกับ One UI เลยนะคะ ซึ่งบางอันเราสามารถกดเข้าไปได้นะ หรือว่าบางอันก็อาจจะไม่ได้นะคะ อันนี้ก็สามารถกดเข้าไปได้เห็นไหม อันนี้กดได้ ลองไปเล่นดูนะคะ อันนี้เป็นเมนูการตั้งค่านะคะ ต่อไปนะคะเนี่ยแอปข้อความเขาก็จะมีแบบ pop up ข้อความมาให้เราใช่ไหมพอเรากดไป เราสามารถลองส่งเนี่ยฟีเจอร์อีโมจิของทาง One UI ได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย สามารถส่งจริงได้ด้วยนะ เราก็สามารถ create ของเราเองได้ แล้วก็กด Animate นี่ก็จะส่งได้ประมาณนี้นะคะ เขาจะมีข้อความตอบโต้กลับมาประมาณนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานแอป Message บน One UI เนี่ย ก็จะได้ประสบการณ์แบบนี้เลย ทีนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูแอปอื่นนิดนึง แอปโทรศัพท์สามารถกดโทรออกได้
The person you have reached is not available. Maybe they're too.
ก็คือเหมือนเป็น mock up ให้เราเฉยๆนะคะ ว่ามันสามารถกดโทรออกได้ แต่ว่าไม่สามารถโทรจริงๆได้นะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ Contact ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปพาไปดูอย่างอื่นดีกว่า Galaxy Store นะคะ ก็จะประมาณนี้ เป็นแหล่งรวมแอปของเขานะคะ นี่เลย แล้วก็มีเกม Launcher ด้วยนะ มันจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่อยู่ตรงนี้ Fold Experience นะคะ ก็คือฟีเจอร์ใหม่ของ Try Galaxy แหละ พอเรากดเข้ามาใน Fold Experience นะคะ เมนูเนี้ยเขาจะให้เราใช้งาน iPhone 2 เครื่องมาไว้ใกล้กัน เพื่อให้ใช้หน้าจอของ iPhone อีกเครื่องหนึ่งอะเป็นหน้าจอเหมือนจอพับนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กัน อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมดาวน์โหลด Try Galaxy มาไว้ในเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็เปิดแอปมาเลย พอเปิดแอปมาก็ให้ใช้งานฟีเจอร์นี้นะคะ Fold Experience นะคะ กดเข้ามาแล้วเราก็กด yes we have two iPhone นะคะ ก็จะมีหน้านี้เหมือนกัน ทีนี้เราจะต้องเลือกจอนะคะ จะเอาจอไหนเป็นซ้าย จอไหนเป็นจอขวานะคะ เลือกอันนี้เป็นซ้ายเนาะ อันนี้เป็นขวา แล้วก็กด input code นะคะ อันนี้กด generate ค่ะ เขาจะมี generate มาให้เรา แล้วเราก็ใส่โค้ดจากเครื่องนี้ QVY 351 แล้วก็กด start ค่ะ เห็นไหม ทั้งสองจอนะคะ ก็จะซิงก์กัน แล้วก็เหมือนเป็นจอพับเลย เขาก็จะมีบอกด้วยว่าคืออะไรนะคะ อย่างแรกที่เขาให้เราทำเลยก็คือเล่นเกม มันจะเป็นเกมที่ชื่อว่า Air Hockey นะคะ สามารถเล่นได้2คนนะคะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนิดนึง ประมาณนี้นะคะ มันจะมีบางช่วงนะคะ ที่มันอาจจะหน่วงนิดนึง <laughs> ฟิลนี้นะคะ อันนี้ก็คือ Air Hockey ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดออกดู แล้วเราไปดูอย่างอื่นดีกว่าว่า การใช้งาน C4 เนี่ย มันมีอะไรให้เราใช้บ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือ multitasking นะคะ กดเข้ามานะคะ เขาก็จะจำลองเหมือนว่า iPhone 2 เครื่องนี้เป็น Galaxy Z Fold ที่สามารถแบ่งจอกันได้ เนี่ยเขาก็จะมี tutorial บอกว่าให้เรา drag and drop นะคะ ก็คือลากแอปข้อความไป เหมือนเป็นการแบ่งจอทีนี้นะคะ ก็จะมีแบบแอปข้อความขึ้นมา mock up ขึ้นมา แล้วฝั่งนี้เขาบอกว่าให้เรา drag and drop เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแอปรูปภาพของเขานะคะ แบบนี้ และด้านบนก็จะเป็นการดูวิดีโอไปด้วยนะคะ เหมือนการแบ่งจอใน C4 เลย ตรงนี้สามารถส่งข้อความได้ด้วยนะ พิมพ์ไปประมาณนี้ ส่วนที่หน้านี้นะคะ เราสามารถเลือกรูปภาพนะคะ สมมติว่าเราจะส่งรูปภาพ จากแอปรูปภาพไปไว้ในแอปข้อความของเขานะคะ เราก็กดค้างแบบนี้ แล้วเราก็ลากนิ้วไปเลยค่ะ ชึบ นี่มันก็จะมาอยู่จอฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถกดส่งได้จริงๆ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการสัมผัสประสบการณ์ Galaxy Z Fold ก็คือการแบ่งจอที่สามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้านี้ดีกว่า มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ Immersive View นะคะ เดี๋ยวลองใช้งานดู Immersive View ของเขานะคะ ก็จะเหมือนว่าเราดูคอนเทนต์ต่างๆบนจอพับของ Galaxy Z Fold ที่มันใหญ่นะคะ ขนาด 7.6 นิ้วนะคะ เราก็จะเห็นภาพประมาณนี้เลยนะคะ ว่ามันทั้ง2จอเนี่ยมันเชื่อมต่อแล้วก็ทำงานร่วมกัน สามารถเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวพาเล่นอย่างอื่นบ้างนะคะสำหรับการใช้งานแบบจอเดียวนะคะ อันนี้ก็จะให้ประสบการณ์เหมือนเราใช้ Galaxy Z Flip นะคะ อันนี้ก็เขาก็จะเป็นการนำเสนอฟีเจอร์กล้องต่างๆที่อยู่บน Samsung Galaxy นะคะ เนี่ยแบบเนี้ย แต่มันก็จะเป็นวิดีโอนะ เราไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เหมือนเขาขายของนิดนึงอะเนาะ นี่พอกดออกมานะคะ เขาก็จะสามารถให้เราเลือกโหมดต่างๆได้ โหมด Portrait นะคะ รูปที่ได้มาจะเป็นยังไงนะคะ UI เป็นยังไงเวลาที่เราใช้กล้องของฝั่ง Samsung นะคะ เราก็จะเห็นเป็นเมนูประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพามาดูเมนู Smart Switch นะคะ ก็คือเหมือนเราอยากย้ายจาก iPhone ไป Android หรือว่าไป Samsung อ่ะ สามารถใช้ยังไงได้บ้างนะคะ เขาก็จะบอกวิธีการเลยนะเนี่ย ซึ่งมันก็ดูไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เหมือนแบบยินดีต้อนรับมาเลยจ้า ย้ายมาเลยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็น samsung.com ตรงนี้ Learn more นะคะ อันนี้เขาจะมีหน้าเว็บไซต์ samsung.com ซึ่งเราสามารถเข้ามากดซื้อสินค้าของเขาได้นะ Samsung Galaxy Z Flip 5 นะคะเนี่ย มากดซื้อกดสั่งได้จริงๆเลยนะ เห็นไหม ซื้อเลย เนี่ย เราสามารถกดซื้อได้จริงๆนะคะ ก็คือเขาแบบว่าพร้อมมากที่จะให้เราไปเป็นลูกค้าเขานะคะ ก็จะประมาณนี้เมนูในแอปนะคะ นอกนั้นก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่อยากลองเล่น One UI ของทางฝั่ง Samsung Galaxy จริงๆนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าทำเพื่ออะไรนะคะ ทำทำไม แต่อันเนี้ยบางคนก็อาจจะอยากเล่นจริงๆ อยากรู้จริงๆว่า One UI เนี่ยมันดีกว่า iOS หรือว่ามันถูกใจเราหรือเปล่านะคะ ไปลองเล่นกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Try Galaxy ที่นุกนิกมาเล่นให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใช้ iPhone อย่างเราเนี่ยอยากลองใช้ One UI จากฝั่ง Samsung บ้างก็สามารถไปเล่นตามกันได้นะ ไม่หนักเครื่องเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีช่วงหน่วงๆช้าๆอยู่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับระบบของเขาอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกนิกก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุกนิกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ